สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูปอเปี๊ยะญวนสดนะคะทำแบบง่ายๆสไตล์เรานะคะ วันนี้ที่เราจะทำจะเป็นปอเปี๊ยะหมูนะคะ ส่วนผสมเราก็จะมีดังนี้ค่ะ นี่นะคะ มีผักชีสะระแหน่แครอทค่ะ แล้วก็ ถั่วลิสงคั่วบดนะคะ หนังหมูค่ะ ขนมจีน หมูยอ หมูย่างนะคะ และก็แผ่นปอเปี๊ยะสดนะคะ และก็ผักตามชอบค่ะ เราจะใช้ผักอะไรก็ได้นะคะ ตามชอบบางคนก็จะมีโหระพาอะไรด้วยแต่พอดีเราหาไม่ได้เนาะเราก็เอาเท่าที่เราหาได้ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ปรุงหนังหมูที่เราได้นะคะ เอามาปรุงรสซะก่อนค่ะ ก็ไม่มากหรอก ง่ายๆนะคะรสดีค่ะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เล็กน้อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าคนเข้าให้เข้ากันนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยถั่วลิสงคั่วค่ะ ถ้าต้นฉบับจริงๆเขาจะใส่เป็นข้าวคั่วนะคะ แต่ทีนี้เรา ไม่ชอบเนาะ เราก็เปลี่ยนมาเป็นถั่วลิสงเอา ข้าวคั่วก็จะหอมรสชาติข้าวคั่วไปอีกแบบค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ แผ่น ปอเปี๊ยะสดของเรานะคะ เอาน้ำทาค่ะ เพื่อที่แผ่นเขาจะได้นิ่มนะคะ บางคนเขาก็จะทาทิ้งไว้นะคะ แต่เราไม่ได้ทาทิ้งไว้ค่ะ เราจะทำเป็นชิ้นอันต่ออันไปเลยนะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะนิ่มเองค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่นิ่มนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ผัก ที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ นะคะ มากน้อยแค่ไหนก็ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็หมูยอของเราค่ะ หมูย่างนะคะ ก็ใส่ลงไป หนังหมูพร้อมถั่วลิสงนะคะ แล้วก็ขนมจีนค่ะ ใส่ลงไปตามชอบเลยนะคะแล้วเราก็จะมาพันนะคะ จะห่อเขาให้แน่นค่ะ อย่าลืม นี่นะคะ พับด้านเขา ของเราเป็นปอเปี๊ยะเล็กนะคะ เราจะเป็นชิ้นประมาณคำต่อคำเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะเราก็จะทำแบบเดิมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดแผ่นแป้งเราหรือว่าวัสดุที่เราเตรียมไว้นะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะว่าเขาจะแฉะ นะคะ เพราะแผ่นแป้งเราแผ่นปอเปี๊ยะเรานี่นะคะ เขาจะดูดน้ำค่ะ ค่ะ นี่นะคะ หน้าตาเขาที่เราทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มแล้วก็จัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำจิ้มนะคะ เราจะทำแบบง่ายๆเลยค่ะ นี่เป็นน้ำตาลนะคะ ผสมน้ำทำเป็นน้ำเชื่อมนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ เติมเกลือลงไปเลยค่ะ ตามต้องการเลยนะคะ มากน้อยแค่ไหนนี่ประมาณนิดหน่อยก่อนค่ะ แล้วก็คนให้เขาละลายนะคะ ตามด้วย น้ำส้มสายชูค่ะ นี้รสชาติเราสามารถปรับได้นะคะ ว่าจะเอารสชาติแบบไหน จากนั้นเราจะใส่ซอสพริกนะคะ ถ้าคนที่ชอบเผ็ดมากเราสามารถใช้พริกสด ไปบดให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เอามาใส่ในน้ำจิ้มนี้ได้ค่ะ แต่ พอดีที่บ้านเราทานไม่เผ็ดนะคะ เราก็จะใช้ซอสพริกแทนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามชอบนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ เราใช้วันนี้ จากนั้นชิมรสนะคะ โอเคแล้วค่ะ พอรสได้ที่แล้วเราก็จะเติมถั่วลิสงลงไปเลยนะคะ ถั่วลิสงนี้เราใส่ตอนที่เราจะเสิร์ฟก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ปอเปี๊ยะสดเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานได้เลยค่ะ หน้าตาใช้ได้ทีเดียวนะคะ ของเราทำอาจจะไม่เหมือนต้นฉบับเขาเลยนะคะ แต่เราก็ประยุกต์ทำเนาะค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ